ครับดีครับ วันนี้เราก็มาชมตะกรุดข้อมือเสือของหลวงพ่อเปิ่นวัดบางพระกันนะครับ ตะกรุดข้อมือเสือของหลวงพ่อเปิ่นวัดบางพระเนี่ย รุ่นนี้จัดสร้างในปีพ.ศ. 2543 ครับ ตะกรุดข้อมือเสือของหลวงพ่อเปิ่นเนี่ยก็จะเน้นหนักไปทางแคล้วคลาด และก็มีเมตตาดีครับและก็คงกระพันด้วยครับ ลูกศิษย์ลูกหาของหลวงพ่อเปิ่นเนี่ยที่เป็นชาวต่างชาติเนี่ย มาเช่า ตะกรุดข้อมือเสือของหลวงพ่อเปิ่นไปเนี่ยแล้วกลับไปประเทศเขาเนี่ยก็ไปมีเรื่องมีราว เกิดขึ้นเนี่ย แล้วก็ไปโดนแทงมาเนี่ย แต่ก็แทงไม่เข้าครับเนื่องจากว่าที่ข้อมือเขาเนี่ยมีตะกรุดข้อมือเสือของ หลวงพ่อเปิ่นวัดบางพระติดตัวไปด้วยครับ ก็เลยทำให้ตะกรุดข้อมือเสือของ หลวงพ่อเปิ่นเนี่ยยิ่งดังเพิ่มขึ้นไป ด้วยครับ เป็นตะกรุดข้อมือเสือขนาดเล็กครับ สำหรับผู้หญิงและเด็กครับ ครับขนาดเล็กครับ เดี๋ยวผมก็จะเอามาเทียบให้ดูนะครับสำหรับตะกรุดข้อมือเสือ ของผู้หญิงและเด็กและ มาดูของแบบผู้ชายครับ ครับ ด้านฝ่ามือของจอภาพเนี่ยก็จะเป็นตะกรุดข้อมือเสือสำหรับ ผู้ชาย ครับ ก็จะมีลักษณะใหญ่กว่ากันหน่อยครับ ส่วนมากตะกรุดข้อมือเสือ เชือกที่คล้องตัวเสือเนี่ยก็ส่วนมากก็จะขาดชำรุดไปตามกาลเวลาครับ ลูกศิษย์ลูกหาเขาก็จะเก็บนำมาเลี่ยม ห้อยคอแทนแล้วครับในปัจจุบันนี้ครับ เป็น ตะกรุดข้อมือเนี่ย ที่มีราคาถูกและก็ มีพุทธคุณสูงครับ ไม่ต้องเช่าของแพงครับ ของถูกๆนี่ก็ มีประสบการณ์สูงครับ ครับนิยมครับ ครับขอบคุณครับ ครับ ครับ ส่วนผมก็มีแค่นี้นะครับ ถ้าชอบกันเนี่ยก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์และกด ติดตามด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ ช่วยกดไลค์ เป็นกำลังใจด้วยนะครับ ขอบคุณครับ